สวัสดีค่ะอาจารย์บีพัญชิตานะคะ ก็มาดูดวงนะคะ ประจำวันเกิดนะคะ วันเสาร์เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ เริ่มที่เรื่องแรกเลยทางการงาน การงานของคนนะ ของคุณคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ เดือนสิงหาคมถือว่าดีมาก ถือว่าสิ่งที่รอคอยหรือว่าทำอะไรมาก็รู้สึกจะเป็นไปตามอย่างที่คิด ประสบความสำเร็จ ยอดหรือผลกำไรหรือผลผลิตต่างๆ เป็นไปตามเป้านะคะ ถือว่าดีมากเลยทางการงานคุณ รายรับเยอะแต่พอย้อนกลับมาดูทางการเงิน มันเหมือนจะมีปัญหาทางการเงิน เพราะอาจารย์ก็เลยเช็คให้ว่าทำไมถึงเกิดปัญหาทางการเงิน เพราะใช้จ่ายอย่างสุรุ่ยสุร่ายนะคะ อันนี้นะคะ การเงินคุณเป็นยังไงบ้าง นี่นะคะ เพราะว่าใช้จ่ายอย่างสุรุ่ยสุร่าย หรือว่าใช้จ่ายเกินตัว หรือใช้แบบฟุ่มเฟือยนะ ผู้ชายจะหมดในเรื่องของการ ในเรื่องของผู้หญิงนะคะ ผู้ชายจะหมดเรื่องผู้หญิงไง คือปรนเปรอผู้หญิง หรือเอาไปให้ผู้หญิงหรือว่าจะต้องหมดเกี่ยวกับผู้หญิงเป็นเหตุอะค่ะ ทำให้หมด ส่วนผู้หญิงจะหมดเรื่องอะไรทางการเงิน ผู้หญิงจะหมดในเรื่องของการแต่งตัว แฟชั่น เสื้อผ้า มันเลยทำให้เงินที่หาได้เยอะๆนะคะ ก็ต้องหมดไป ก็เพราะตรงนี้ค่ะ ผู้ชายอาจจะไปปรนเปรอผู้หญิง หรือว่าจะไปให้ผู้หญิง หรือว่าไปทุ่มเทอะไรเยอะๆนะคะ มันเลยทำให้การเงินจะช็อต เกิดการใช้จ่ายแบบฟุ่มเฟือยนะคะ มันก็เลยการงานดีแต่การเงินก็ไม่เหลือ มันก็เลยเป็นที่มาว่า เอ้ย ทำไมงานดีเงินก็ได้เยอะ แต่ทำไมเงินไม่เหลือนั่นเองนะคะ ส่วนคนที่กำลังตกงานหรือว่างานจะมีเกณฑ์ได้งานไหม บอกเลยว่ามีเกณฑ์ได้งานใหม่แน่นอนนะคะ และเป็นงานที่ถูกใจซะด้วยนะคะ จะมีคนเรียกคุณเข้าไปหรือว่ามาเสนองานให้กับคุณนะคะ ถือว่าดีมากเลยค่ะ โอเค ต่อมามาดูในเรื่องของความรัก คนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ความรักเป็นยังไงบ้างสำหรับคนที่อันนี้ไพ่แจ้งกันมานะคะ เหมือนกับว่า ถ้าอดีตเคยคบแล้วก็เลิกกันไปนะคะ จะมีโอกาสได้กลับมาคบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ คนที่เคยเป็นคู่เป็นแฟนกันอยู่เนี่ย เลิกกันไปนะคะ จะมีโอกาสได้รีเทิร์นกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่เมื่อกลับมาคบกัน ก็จะได้ไม่นานนะคะ ก็จะต้องเลิกกันอีกรอบหนึ่ง ก็คือมันเป็นความรักที่ไม่แน่นอน กลับมาคบ เคยคบ แล้วก็เลิก กลับมาคบ แล้วก็ต้องเลิกกันอีกทีหนึ่งนะคะ ก็เลยจะพูดถึงแล้วมันก็ไม่โอเคนะคะ ความรักของคุณนะคะ ก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของการมีมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ หรือคู่ของคุณที่คุณคบอยู่ คุณไปสืบให้ดีว่าเขามีใครแอบแฝงอยู่หรือเปล่า โดยที่คุณไม่รู้ เขาอาจจะมาก่อนคุณก็ได้ นะคะ คบมาก่อนคุณแต่ปิดบังเอาไว้แล้วคุณก็คิดว่าคุณมาก่อน แต่จริงๆแล้วไปสืบดูคุณอาจจะมาทีหลังเขาก็ได้นะคะ นั้นคู่ของคนที่มีคู่จะเป็นยังไงบ้างขอบทสรุป สำหรับคนที่มีคู่นะคะ ก็บอกตรงๆเลยว่ามีเกณฑ์จะได้แยกทางกันนะคะ ก็จะแยกกันด้วยดีนะคะ ต่างฝ่ายต่างไป ความคิดเห็นไม่ลงรอยกัน อันนี้อาจจะเป็นเหตุผลนะนะคะ ความคิดไม่ตรงกัน พฤติกรรมหรือว่าไลฟ์สไตล์ไม่ตรงกัน เวลาไม่มีเป็นเหตุผลที่ซอฟต์ๆทำให้ทั้งคู่แยกออกห่างออกห่างกัน หรือว่าระยะทางอะไรแบบนี้ค่ะ ทั้งคู่ก็จะแยกออกไปนะคะ แต่ถามว่ายังรักกันอยู่ไหม ก็ยังเฝ้าห่วงหาคันนึงหาอยู่ แต่ถามว่าจะได้กลับมาคบกันหรือไม่ก็ อันนั้นเป็นเรื่องอนาคต แต่อย่างที่บอกเมื่อกี้ค่ะ ถ้าใครที่กำลังจะกลับไปคบกับแฟนเก่า อาจารย์ก็บอกเลยว่ามีเกณฑ์ได้กลับไปคบกับแฟนเก่านะคะ แต่จะมีแนวโน้มที่จะเลิกกันอีกทีหนึ่งนะคะ ก็จะไม่ยั่งยืนเนาะ แล้วจะมีวิธีแก้ไหมสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว จะไม่ให้เลิกกันเนี่ยถามว่าจริงๆแล้วทำได้ แต่ แต่เมื่อดูแล้วก็คือจะยาก เพราะว่าทั้งคู่เนี่ยไม่ยอมปรับไม่ยอมเปลี่ยนอะไรเลย จริงๆแล้วถ้าทั้งคู่นะคะ ปรับตัวนะคะ ก็จะสามารถอยู่ด้วยกันต่อได้ แต่เผอิญว่าต่างฝ่ายก็เหมือนกับต่างหมดใจนะคะ ต่างไม่เอาแล้วอะค่ะ มันก็เลยยากที่จะจูนเข้ากันได้นะคะ แล้วสำหรับคนโสดล่ะ มีเกณฑ์จะได้เจอคู่ไหม ภายในเดือนสิงหาคมไพ่กำลังแจ้งว่าช่วงนี้ให้ตั้งหน้าตั้งตาทำงานไปก่อนนะคะ เดี๋ยวคู่ดีๆก็จะเข้ามาเองนะคะ ตอนนี้ถ้าวิ่งหาไปก็ยังไม่เจอนะคะ เหมือนกับดวงคู่ดีๆยังไม่เปิด ถ้าได้มาก็จะยังไม่ค่อยดีก็จะเหนื่อยด้วยนะคะ ถ้าได้คู่ที่ยังไม่ดีมาก็จะรู้สึกเหนื่อยใจลำบากใจเนาะ รอหน่อยใช่ไหมอนาคตใช่ไหมคะ อืม ให้รออนาคตนิดนึงนะคะ รอหน่อยนะคะ ถ้ารอก็จะได้เจอดี เจอคู่ที่ดีนั่นเอง แต่ถ้าณตอนนี้มีไปก็ปวดหัวนะคะ ก็เหมือนกับได้คู่ไม่ดีมาสร้างปัญหาเพิ่มด้วยเนาะ โอเค แต่เดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาตดูให้ว่าสำหรับในเรื่องของจี้หยกน้ำผึ้งพระจันทร์ของอาจารย์ตู๋อาจารย์บีสามารถช่วยปัญหาความความรักของคู่คนที่เกิดวันเสาร์ได้ไหม โอเค อ่ะแล้วถ้าเชื่อล่ะ ก็สามารถช่วยได้นะคะ แต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าอยู่กับบุคคลแล้วล่ะค่ะนะคะ ถ้าใครสนใจตรงไหนก็บอกได้นะคะ ในเรื่องของสุขภาพนะคะ คนที่เกิดวันเสาร์เป็นยังไงบ้าง สุขภาพนะคะ ก็ถ้าใครที่ ที่ผ่านมาก็แข็งแรงมาตลอดนะ ถ้ามีอาการต่างๆ ก็อย่างที่บอกอาจารย์ก็จะบอกในกับในทุกๆคนที่เกิดทุกๆวันนะคะ ว่าให้ไปตรวจสุขภาพร่างกายบ้างนะคะ เพราะช่วงนี้มันเหมือนกับจะเจออาการผิดปกติบางอย่างภายในร่างกายนะคะ อาจจะเจอบางโรคขึ้นมานะ แต่จริงๆแล้วมันก็รักษาหายเนาะ ไม่ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง แต่ขอให้ไปไปพบแพทย์ไปเจอคุณหมอหน่อย ให้ไปตรวจไปเอ็กซเรย์ต่างๆ อาจจะเจอบางจุดนะคะ ที่ที่เป็นแล้วก็ส่งผลต่อร่างกายนะคะ ภายใน นะคะ มันก็เลยอาจจะทำให้สุขภาพร่างกายไม่สมบูรณ์หรือว่าไม่ค่อยแข็งแรงเท่าที่ควร นะคะ ก็พอเจอปุ๊บเนี่ย ก็ถ้ารีบรักษามันก็ยังพอทันนะคะ แต่ถ้าปล่อยเรื้อรังมันก็จะไม่ทันเนาะ ก็ให้ไปรีบดูนะคะ อาจารย์ไม่อยากให้มันเจอสิ่งที่เป็นแบบโรครุนแรงก่อนแล้วมารักษาทีหลังอะไรเงี้ยนะคะ ให้คนที่เกิดวันเสาร์นะ ให้ไปตรวจนะ ระวังเกี่ยวกับก้อนเนื้อนะคะ โอเค มาดูใน อุบัติเหตุนะคะ มีเกณฑ์ไหม ให้ระวังอุบัติเหตุนะคะ ความรักเป็นเหตุ เช่นอะไร คุณไป คบหรือว่าไปเจอหรือไปสานสัมพันธ์กับคนที่เขามีคู่อยู่แล้ว ให้ระวังตรงนี้ด้วยนะคะ จะมีเหตุ ทำให้คุณเนี่ย บาดเจ็บได้นะคะ ก็คือแบบ แฟนของคนคนที่คุณไปคบหรือคุณไปพูดคุยอาจจะมาเอาเรื่องคุณได้นะคะ แล้วมีอุบัติเหตุจากการเดินทางไหม ก็ให้ระวังปัญหาการขัดแย้งกับผู้คนนะคะ คนเข้าใจผิดหรือว่าผู้คน ที่รู้สึกว่าเป็นคู่อริของคุณหรือว่าต่างๆนะ คนเนี่ยแหละค่ะจะนำปัญหามาให้ ให้ระวังเจ็บตัวหรือว่ามีอุบัติเหตุจากผู้คน อย่างเช่นไปนั่งดื่มนะคะ ร้านนั่งดริงก์หรือว่าร้านเหล้าต่างๆ ให้ระวังนิดนึง ปัญหากระทบกระทั่งกัน คุณมีเกณฑ์นะคะ คนเกิดวันเสาร์ นะคะ ก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของคำพูดคำจาหรือวาจานิดนึงนะคะ ระวังจะไปทับรอยหรือว่าไปเหยียบตาปลาของใครเข้าเนาะ อืม ก็ให้ระวังด้วยนะ ไม่งั้นอาจจะโดนลุมสกรรมมาได้นะคะ ก็อาจจะต้องมีปัญหาขึ้นโรงขึ้นศาลกันหรือว่าขึ้นโรงพักอะไรเงี้ยเนาะ ก็ให้ระมัดระวัง ถ้าบูชาแหวนพี่หยกจะแคล้วคลาดไหม ก็ได้อยู่นะคะ แต่ทุกอย่างก็ขึ้นอยู่ที่พฤติกรรมของคุณด้วยนะ สำหรับกรณีนี้นะ ก็ถ้าใครสนใจจะบูชาแหวนพี่หยกมงคลหรือว่า วัตถุมงคลต่างๆนะคะ ก็ติดต่อเข้ามาได้ที่ Facebook ดูดวงอาจารย์ตู๋ อาจารย์บีนะคะ ติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้ หรือว่ามาร่วมกิจกรรมดูดวงฟรีกันก็ได้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามให้อาจารย์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ